โอเคไปสุ่มจ้าสกา Evo แล้วนะ เลาะเลาะตะเสาะ โอ้โอ้โอ้ my god โอ้โห เกลือต่อเกลือเกลือต่อเกลือสองร้อยเจ็ดสิบเอาไปใช้จากชิบไล ชีไลชียองนะชีไลชียองชีไลชียองโอ้โหเป๊กคัน อ้าวเฮ้ย เอ้ยเกลือ โอ้โห เกลือ อาชนะต้องการจ้าชา ชารู้ได้อย่างที่มาจะใช้ไล่จ้ะ อืม โอ้โหเป๊กคันโอ้โหเกลืออ้าวเกลืออีกแล้ว เฮ้ยเกลืออ้าวเฮ้ย เฮ้ย กูจ่าแน่จะ จี เอ็ม นี่ว่าไม่เชื่อละกูไม่เชื่อละ อ้าวพิงเขียวมาไหมอ้าวไม่มาอีก เฮ้ยเฮ้ยมาอีกอ้าวเกลือเกลืออ้าวเกลือเกลืออ้าวเกลืออ่า เกลือเกลือเกลือ เอ่ออย่าแต่เรื่องที่ชิตาสมนะหรอชิปาสมเนอะหล่อสูเนอะอย่าพงเยเนอะ ราชการบูเนาะก็เกินก่อนนะจ้องลังเราตุสาไลเกิดกูเยตุสาเตาเกินก่อนนะ อืม เอ่อโอเคพิงเขียวไล่ได้ซื้อโอ้ยไอ้ใจ อืมฮึ จะไล่ได้ มาอะไรกันกันหน้าวะ อืม โอเคอ๋อได้เออแล้วอ๋อได้ฮะ โอ้ใช่ใช่ปวดอะไรนะ เกลือลิเกลือซี่เอาจ่า อ๋อปวดใช้จ่อยเกลือลิเกลือซี่ ตา ตามัวตาออฟพาแต่ลูกเพลเลยจ่าลูกน้องเลยเกลืออ้าว อ้าวพิงเขียวมาอีกแล้วอ่ะอ่ะ หมดกำลังใจแล้วนี่ มาทำไมวะ ตัวชินโตเนาะ อ๋อเกลืออ้าวเกลืออ้าวเกลืออ้าวอ้าวอ้าว ชิมมันใจได้ตรงนั้นนะ คาราดูใช่ โอ้โหโอ้ โอ้ อ้าว อ้าว โอ้ chỉ nên chạy đi nó nó sao mà sao tao hiệnเป็นลังเลย ไปรุ่นสินะ ชาบ โอ้ตับแข็ง โอ้โห เดี๋ยวจะละจะสุดเตาเลยเดี๋ยว อ้าวเกลืออีกละโอ้ chỉ trong này ông phải chọn gì thì kìa nhà taไปผ่าเตอนะแต่ช่วงนั้น ไปผ่าเตอนะไปผ่าเตอแล้วแต่ว่าจีนะไปผ่าเตอนะ ฉี่นะจะนักกู้นะ เคลีคนสิชะ อืมอืมอืม อ้าวกายเซย เห็นเป็นร่างชิลอเล่ยจ้ะ อ๋อ Lúc nào chặt bẹt của này không nào. อ้าวเกลือแล้วสิบ เอาไปใช้ เอา โอ้ใช่เจ้าเอา เอา หัวร้อนเลยจะนอนชั่วโมงไล่นะ ถ้ากำลังใจนะ ตา ไปผ่าเตอแกนะแต่ชอบ น้องๆแสดงยอดเดี๋ยวต้องสะสมแล้ว สุ่มหัวจะสะสมแล้วกูกันเหลี่ยตะกอเดียเจียยงยีนะกี่เตียนะ เทียเกลือเตียนะแต่ฉันสตอพินเขียวนะสตอเห็นเป็นร่างนะ จังเตียเห็นเป็นร่างนะนึกว่าตีลู่ซื้อนึกว่าตีคอเชอซื้อเจนเกลือ โอ้ เกลือเกลือซื้อจะ อืมอืม นี่อ้าวเฮ้ยอ้าวเฮ้ย อ้าวอ้าวเฮ้ย อ้าว โอ้ย โอ้ยรู้เห็นเป็นร่างเราจะชะลอแน่ รอแกโอ้ โอ้ยชะลอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมไม่มาเอ้ยเอ้ยอกเกลืออีกแล้วอ้าวอ้าวอ้าว ทุย จี เอ็ม ว่าไม่ใช่แล้ว จี เอ็ม มันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้วอย่างนี้มันไม่ใช่แล้วเอาไปดูทางนี้ดิดูดิดูดิ <laughs> โอ้โห ฮะ เราแค่เราดิเชชิงยงเลยละ เอ็นเป็นล่างเอ็นเป็นล่าง โอ้โห ไม่ถึงใช่ โอ้ อ่า ฮ่า <sighs> ยาจะเลย เราเห็นเป็นล่างนะยาจะเลยจะย้อนโยนเลย เอาไปใช้จงสิใช่ ว่าจะยกเตาลิยกว่าจะแล้วพินเกี่ยวเราจะใช้เตาลิเถอะจะได้อ้าว อืมไม่ใช่แล้วนี่ไม่ใช่แล้วนี่ ว่าไม่ใช่แล้วว่าไม่ใช่แล้ว เฮ้ย เกลืออีกแล้ว ว่าจะ แต่รู้สึกเตาเตาลิ แต่เราชิพาจะไปปวดแต่นะแพงนะ ชิพาไปปวดแต่เพนะ เออเห็นมันเป็นร่างเราไอ้ลูกเออเอาลูก เฮ้ยมันจะมามาเรียนนะ เออ เออสวยสวย เออมันจะมามาเรียนนะเฮ้ย อย่างนี้สวยนะ โอ้โหเกลืออีกแล้วอย่างนี้เกลืออีกแล้ว มาดิ มาดิเออสวยสวย อ่าอย่างเท่นะอย่างนี้นะ จียงยีนะโอนแต่ยเต้านะ โอ้ดัสกาไททันนอนจีอุชีนะ อ่า ตาเพชรตันรอยชีพาหยีปัวแต่รู้นะ จียงยีโดตัวย่อเราที่นอน